ก็ให้พวกเรามั่นใจได้เลยว่าคดีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแพ้นะครับ ถ้าเราแพ้ลูกความเราก็ ลูกความของเราทั้งซ้ายและขวาก็ โทษประหารชีวิตนะครับผมนะ กูซอยได้เท่าที่กูซอยได้นะ
เขาบ่ปานนั่นดอก เห็น พวกเรานะคะ แม่เด็กกกอกว่ายังไงนะ พวกเรานะคะ เวลามาน่ะ ออกมาแถลงอยู่หน้าศาลนะ พวกเราต้องร้องเพลงมาของพวกเรานะคะ ไปหัดร้องเดี๋ยวนี้เลย เอาก็ไหนบอกว่าจะร้องเพลงไง ไม่เห็นร้องเพลงเลย ไปร้องเพลงเด้อ ไปร้องเพลงเด้อ เดี๋ยวนี้เด้อ อีหลี
ก่อนไปรับชมคลิปนี้ รบกวนขอคนละ 1 ไลค์ 1 การติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินในการทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี FC ทุกท่านและก็สวัสดีปอบสัมภเวสีทุกตัว โทษนี้นะครับก็ บอกกับ ยูทูบเบอร์ทุกท่านเลยนะครับว่า โทษนี่หนักสูงสุดถึงประหารชีวิตเลยนะครับ ฮะ พ่อพระเอกกกอก ไปดูคลิปมาหรือยัง พ่อพระเอกกกอก เพื่อเป็นการตอกย้ำว่า เราจะสู้กันแบบว่า เอายังไงก็ได้ให้เรา บอกตรงๆว่าเราก็ จะทำให้ดีที่สุดนะครับ หลักฐานข้อมูลที่เรามีหรือเปล่า อันนี้ก็ขอเก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ เก็บไว้ในใจ คือสิเก็บไว้ในใจดนแท้ เราก็ มีความเชื่อมั่นนะครับว่าการแถลงครั้งที่ 2 ของเรานี้นะครับ ขอบคุณดอกไม้นะครับผม ขอบคุณดอกไม้นะครับผม FC คือขอบคุณดูแท้ว่าอยู่หน้าศาลก็ขอบคุณดอกไม้ อันนี้ก็ขอบคุณดอกไม้สวยๆนะครับผม ดอกไม้ก็มีหลายสีนะครับ มีสีเล็กสีน้อยนะครับผม มีสีสี มื้อนี้มีมื้อสันวันดี มื้อนี้ไม่ตะโตกุโศกใบนี้ไม่โศกใบจันทร์นะครับ ก็ให้พวกเรามั่นใจได้เลยว่าคดีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราแพ้นะครับ ถ้าเราแพ้ลูกความเราก็ ลูกความของเราทั้งซ้ายและขวาก็ โทษประหารชีวิตนะครับผมนะ กูซอยได้เท่าที่กูซอยได้นะ ก็เราทำเต็มที่นะครับ ถึงแม้ว่าโทษนั้นจะหนัก อันนี้รอบสองอีกนะ โทษนี้จะหนักถึงประหารชีวิตนะเว้ย ฮะ โตไผโตมันได้กันแพ้มา จะมาตอกย้ำทำไม ผมฟังแล้วผมก็เอา พ่อเพกกอก
คือบอกดูแทนประหารชีวิตนะ กูนอนบ่หลับครับเนี่ย นอนบ่หลับ ก็ประหารชีวิตสองหลงนะ
แม่นางเอกกกอก มองหน้าเลย กสิบ่ซอยให้มันหลุดจักหน่อยเนี่ยบ่หรือบ่คือสิยำดูแท้คือสิยำดูแท้เข้าใจอยู่มันนอนบ่หลับมันนอนบ่หลับเว้าให้มันอุ่นใจจักหน่อยนี่อาจจะแบบหนักให้เป็นเบาอาจจักหน่อยหนักให้เป็นเบาอ่ะ ก็ นะตัวใครตัวมันแล้วกันนะ ตัวใครตัวมันขอบคุณดอกไม้นะครับผมขอบคุณดอกไม้นะครับผมดอกไม้สวยงามมากเลยครับ <laughs> ผมรอดู นะแต่รอดูอะไร รอดูพ่อเพกแบบ ยังดี ยังดียังดีที่เสลดติดคอก่อน เอาว่ายังไงล่ะพ่อพระเอกกกอกมีอะไรที่จะใส่ไหมล่ะไปคุยกับแบบ FC ทุกท่านไหมครับมีอะไรไหม <coughs> ขอบคุณ <coughs> นี่ยังดียังดียังดีที่เสลดติดคอไม่งั้นมันร้องไห้ไปแล้ว พอทีมก็เห็นเรื่องเอา ให้เสียหายอีเรื่องดีเสียเดี๋ยวเอามายังไงแม่เอกกอกพูดก่อนเลยพูดก่อนเลยพูดก่อนเลยมันเสียหายแล้วบักอันนี้มันเสียหายแล้วเนี่ยมันเสียหายแล้ว รีบให้เมียพูด
อ่ะก็ธรรมดานะคะก็เราก็สู้มาตลอดนะคะแล้วก็แบบหนักหนาสาหัสแบบว่าเราก็แบบผ่อนหนักผ่อนเบานะคะเดี๋ยวก็ดีบ้างอะไรบ้างนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเราสุดท้ายแล้วก็แบบดีมาตลอดนะคะ
มาจากไหนมาจากไหนมึงอย่าให้เด้มึงอย่าให้มึงอย่าให้ เขารู้ว่าพ่อพระเอกเริ่ม เสลดติดคอนะครับผมเสลดติดคอนะครับ เสลดติดคอนะครับมันบ่แมนดอก แสนเหรียญแสนเหรียญ ร้องไห้เนี่ย อีหลี แสนเหรียญจะร้อง
ยำตลอดเลยตัวประหารชีวิตนี่โอ้ยนะ อยู่น้ำกันได้อยู่น้ำกันได้
เขากำลังจะร้องไห้ แต่ มีคนอ่านเกมออกวันนี้นี่จี้ใจมากเลยเรื่องไอ้ ช่วงหนังแบบว่าก็ต้องแบบประหารชีวิตประหารชีวิตอะ น้าแต่ฟังน้าแต่ยัง มึงด้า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  ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแบบจะอะไรยังไงกับผมนักหนานะครับว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า เขาก็ตัดสินไปแล้วแหละเขาตัดสินไปแล้วผมก็ไม่รู้ว่าการตัดสินไปแล้วมันจะมา ยื่นเอกสารอีกเอาตายแล้วโอ้ยโอ้ยไม่รู้เหมือนกันละโอ้ยบำเพ็ญประโยชน์มาตลอดละโอ้ย นี่2 ครั้งแรกก็จะครั้งที่3แล้วโอ้ย ไอ้กูกักตัว คุก2 ปีแล้วไง เมื่อคืนเนี่ยฝันบ่ดี ฝันได้กินข้าวของโอ้ย ฝันได้กินข้าวตายไงกู เมื่อคืนฝันบ่ดีฝันบ่ดี เมื่อคืนมันฝันไม่ดีไง พอตกเย็นมา เดี๋ยวจอดรถนะจอดรถนะ เออ ตำกล้วยตำกล้วยอ่ะตำกล้วยบ่เป็นตำกระถินเนี่ย กูไม่อยากกินดอกไอ้ต้นกระถอกกระเด็นนะมันมีปัญหาตลอดตำกล้วยนี่ตำกล้วย รีบบอกให้คนจอดรถจอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้กูจะกินตำกล้วยกูจะกินตำกล้วยกูจะกินตำกล้วย เอ้าดูไปดูมาไอ้ห่านี่ มึงกิน มึงกิน มึงกินมึงกินตำกล้วยกินไปก่อน เอามึงก็กินคือควายแต่ว่าเอาฮะ มันเห็นผักพืชเขียวนี่ ผมบอกตรงๆว่าเอ้าไอ้นี่ชำนาญการนี่ว่ะเฮ้ยหรือชำนาญการพิเศษ เห็นพืชเขียวไม่ได้ โอ้เนาะสิแตกหญ้าดีเนาะมึงเนาะนี่เนาะ เสียไหมเสีย ขอขอบคุณนะครับผมอ๋อปวดแล้วส่งสติ๊กเกอร์ขอบคุณครับ ลูกเด้อลูกเด้อ อย่าพูดคำหยาบนะลูกนะพูดพอนะลูกนะเออนะนะนะอย่าจะพูดคำหยาบนะลูกนะโอเคนะเล่นไปเล่นไปเล่นไปโอเค เอา กับมึงสิไล่สดหรือมึงละสิแตกกับมึงกับเบ้าให้มันจบแล้วก็ไปสิแตกคุ้ยมึง ขนาดนั้น FC กะโหลกกะลาหัวตายแล้วพอเบก็กอกเราเนาะหลอกแขกได้สวยพวกกูหลอกแขกได้สวย อย่างว่าที่แตกเขายังรอติมึงโอ้ผมแบบว่าหล่ออยู่แล้วผมแบบดูดีขอขอบคุณครับ บักฮานี่บ้ายองเนาะ ว่าไม่เขาบอกเลยติบักละฮะ อร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยแบบ ผมเห็นมันกินผักผมมองผมนึกอย่างเดียวเลยนะ ผมคิดอะไรไม่ออกนอกจากว่าเอาบักฮานี่ศาสตร์กวางเป็นข้วยดิฮะ ชาติก่อนมึงเป็นข้วยมึงคือกินหญ้าคือแต่เหรอ อร่อยครับผม อ๋ออร่อยอร่อย อะไรเนี่ย
คุก2 ปี คุก2 ปีอ่ะ ปวดเลยก็จะไม่สลอยเสียเหลือยังไงนะ ไอ้นี่คือนอนนะโอ้ยอะไร
อกสารอ่านแล้วอ่านแล้วโอ้ย
เอา อ๋ออะไรนะ ฮะโอ้ย FC ไว้ย่องคนบ่ค่อยรอบอก
ไอ้คนก็รออะไรนี่คนก็รอละโอ้ยกูรอเอ้ยก็จะว่ากูรอไม่สุด
ก็แบบอยากจะให้เขาแต่งตัวแบบดูดีนะดูดี กางเกงก็แบบโอ้โห ก็แต่งตัวดูดีอะไรนะรีอะไรวะรีวายวะ อ๋อก็แบบว่าซื้อมาก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนี้อ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนไม่ยกแล้วอ่อนไม่ยกแล้ว ก็แบบว่ากางเกงตัวนี้ก็แบบว่าตัวละ1,000 กว่าบาทนะ FC นะได้ยินเปล่าได้ยินเปล่าตัวละ1,000 กว่าบาทมีอยู่ตัวเดียวทั้งบ้านแหละก็ใส่ชุดนี้แหละกางเกงตัวนี้แหละไปขึ้นศาลตลอดเลยนี่แหละก็มีตัวเดียว เอา สิแตกตำกล้วยแล้วมึงยังสิให้ มึงจะเอาอะไรกันนะกันนะ FC เขาดูให้นี่ก็บุญหัวแล้ว แล้วก็สารเนเอาเขาขอบคุณนะครับผมสติกเกอร์นะครับเขากะโอนสติกเกอร์ให้อีกซื้อสติกเกอร์ให้อีก มึงสิมาเหยาขนาดสิแตกอยู่มึงสิมาเหยาให้เขาซื้อส่งให้มึงอีกโอ้บักควย เกินไปเกินไปหัวหน้าเกินไป อ๋อนี่ก็อันนี้น้องนักข่าวนะครับคือเกมนี้น้องนักข่าวเป็นคนซื้อให้นะครับผมน้องไอติมซื้อให้นะครับผม เสื้อนี่แบบว่าอันนี้นี่เสื้อสารคามนะครับผมเสื้อสารคามนี่แบบว่าโอ้โห แบบว่าดูดีอะผมก็แบบว่าก็มีตัวเดียวนั่นแหละนะคืออยากให้เราดูดี แบบว่า ไปศาลจะได้ถึงมองถึงว่าความเคารพเอา ไม่หรอก มึงไม่ต้องพูดก็ได้ ทุกคนเขารู้ว่าเวลาขึ้นศาลต้องแต่งตัวให้เรียบร้อย ก็แบบว่ามันก็แบบดูดีนะดูดีนะก็มีตัวเดียวก็มีตัวเดียวนี่แหละ อะไรอะไรก็ตัวเดียวเดี๋ยวสักพักหนึ่ง FC กะโหลกกะลาก็จะไปซื้อกางเกงให้มันนะ อีหลีครับพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันจะบอกว่าอ๋อวันนี้ก็แบบว่า สารคามเราแล้วก็เสื้อสารคามเราแบบว่า มันซักไม่แห้งนะมันซักไม่แห้งก็เลยลืมไงมันซักไม่แห้ง
ขอเสื้ออยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ เสื้อปลาคาเป็นตัวละ4-5,000นี่เสื้อเนี่ย
นี่เข้าใจหรือยังว่าวิธีจะหลอกแดก FC มันก็ไม่ยาก นี่แหละผมจะบอกให้ว่าทำไมวันนี้พ่อพระเอกกกอกถึงคอตก พ่อพระเอกกกอกทำไมถึงคอตก ตายครับตายครับ แล้วทนายบอกบ่อยมาก โทษนี้นะครับโทษสูงสุดก็ประหารชีวิตนะครับโทษสูงสุดก็ประหารชีวิตพูดอยู่นั่นแหละแถลงสองรอบก็พูดสองรอบอีก เรื่องบุกรุกที่เหรอเนี่ยบุกรุกที่โน่นนั่นนี่ที่เขตป่าสงวน นั่นเขตป่าสงวนป่าสงวน <laughs> แล้วอันนี้ป่าสงวน สองคืออะไร หมายมาฆ่าแต้เอาไปนอนคิดดีๆเอาไปนอนคิดดีๆมึงก็เลยเอ้า อะไรวะ นึกว่าจบไปแล้วไงนึกว่าจบไปแล้วไงฮะ คนนี้ไงพอมันมีปัญหามึงก็เลยแบบ เฮ้ยจังไหนนี่
มันมาอีกแล้ว กระดาษขาวมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วเนี่ย ปรึกษาเนี่ยปรึกษาเนี่ย
มันมาแล้วเอกสารมาแล้วมึงถึงไปปรึกษาแต่มึงทำอะไรแบบไม่เคยถามคนอื่นว่าสิ่งที่มึงทำมันผิดมันถูกหรือผิด ยังไม่พูดถึง มันมีเรื่องกินทาน แล้วก็เรื่องปักธูปด้วย ไอ้นี่ชอบทำอะไรกับตาลปัตร จริงๆอีหลีครับพี่น้องเอ๋ยมันชอบทำอะไรกับตาลปัตรนะ มันชอบทำอะไรแบบไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา ชาวบ้านเขาปักธูปปักดีๆปัก3 ดอก7 ดอก9 ดอกก็ว่าไปปักให้ควันมันลอยขึ้นไป ปักดีๆมึงเฮ็ดเป็นบ่มึงเฮ็ดคือบ้านคือเมืองของมึงเฮ็ดเป็นบ่ฮะ มึงเฮ็ดเป็นบ่คือบ้านคือเมืองเขาปักธูปปักดีๆ แต่นี่มึงชอบปักกลับหัวเนี่ย ฮะ บ้านเมืองเขากินข้าว แต่มึงก็แดกถ่าน มึงอย่าไปบอกว่า ผมไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อะไรพวกนี้หรอกครับผมไม่มีความเชื่อ เอาจริงๆตอนนั้นน่ะ มึงไม่ใช่ ไม่อะไรแต่ตอนนั้นมึงหลงละเลง มึงหลงละเลงว่ามึงดัง มึงหลงละเลงเองตอนนั้นใครๆเขาก็รู้ว่ามึงหลงละเลงว่ามึงดัง มึงดังแล้วไม่มีใครที่จะทำอะไรมึงได้ มึงก็เลยไปบอก ทนายว่าสู้สู้สู้ สู้สู้สู้เราต้องชนะสู้สู้มึงสู้ทุกอย่าง มึงไม่เคยยอมรับว่ามึงผิด แล้วมึงไปเขาไปแทะนั่นเขาจะเอาแทะแล้วแตะดูมึงยังไปล้อเลียนเขาอีก เซียวมึงบอกเซียวมึงบอกกูถามมึงเซียวมึงบอกฮะเจ้าหน้าที่เขาเป็นเซียวมึงบอกนี่แหละเขากำลังจะทำให้มึงเห็นว่า อย่าไปดูถูกดูแคลนวิชาชีพคนอื่นจงให้เกียรติคนอื่นแล้วให้คนอื่นเขาจะให้เกียรติมึง มึงอย่ามาพูดว่าเฮ้ยก็แบบก็ไม่รู้นะก็ไม่รู้ว่าตัดต้นไม้มันไม่ใช่แค่อย่างเดียวมึงต้องไปนอนคิดเยอะๆ เข้าใจปะได้ยินบ่หัว ฮะบักแควมึงได้ยินบ่หัวน่ะ ก็กันแกล้งไหมเขากันแกล้งไงมันก็ไม่รู้เขากันกฎหมายแล้วเขากันแกล้งไม่มึงไปดูดีๆมึงไปดูดีๆ ทำไมอ่ะ มึง เอาก็ว่าเด็ด ช่อดอกไม้ไปไหนไปไหนไม่น้องมันมีช่อดอกไม้มันมีช่อดอกไม้ไม่ได้เกี่ยวหรอก เขาบอกปานนั่นดอก เห็น พวกเรานะคะแม่เด็กกอกว่ายังไงนะพวกเรานะคะเวลามาน่ะออกมาแถลงอยู่หน้าศาลนะพวกเราต้องร้องเพลงมาของพวกเรานะคะ ไปหัดร้องเดี๋ยวนี้เลย เอาก็ไหนบอกว่าจะร้องเพลงไงไม่เห็นร้องเพลงเลย ไปร้องเพลงเด้อไปร้องเพลงเด้อเดี๋ยวนี้เด้อ อีหลี เขาก็ไม่ได้เชื่อแล้ว ไหนบอกว่ารับดอกไม้มานะมานี่พวกเราต้องร้องเพลงรอหรือขึ้นไรทุกครั้งต้องร้องเพลงรอนะอยากสิกาเจดีเบียเนี่ยคือบอลองคือบอลอง เขาไม่ได้เชื่อดอกเขาไม่ได้เชื่อเลย แต่เขามาทำอะไร เขามาไลฟ์สดมาถ่ายคลิป เอาเงินจากมึง เพราะมึงคือตัวเงินตัวทองไงเขาก็เลยถ่ายมึง วันใดวันใดวันหนึ่งมึงหมดผลประโยชน์ มันก็ไม่ต่างอะไรกับที่มึงทิ้งเขา มันไม่แปลกที่เขาจะทิ้งมึง อีหลี อย่าให้อย่า